เท่าไหร่ปล่อย
เฮ้
ปล่อยเท่าไหร่
ย
สวัสดีครับวันนี้จะพามาดู
20,000 20,000 นะ เอาไป200ก่อน
น้องวันนี้น้องเอาพระมาให้ดูอีกแล้วนะครับ ช่วงขำๆยามเช้านะครับวันนี้พระจะมาบ่อย
เอกพาดีสวยอ่ะ ดี
วันนี้วันหวยออกนะครับ เลยต้องเอาพระมาเยอะหน่อยนะครับ
เออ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 
เออว่ะ
อันนี้เป็น
เฮ้ยยังไม่ได้ซื้อหวยเลยสักกระติ๊บ
พระ มหาสุรศักดิ์นะครับ ที่เพิ่งออกใหม่นะครับปีนี้นะครับ
สวยดีอ่ะ
แต่ว่าเป็นเหรียญใบเสมานะครับ
ไม่ เนี่ยแล้วพอจับปุ๊บ
แล้วก็ไอ้นี่มันไอ้นี่นะ
เนื้อเงินลงยานะครับองค์นี้
พอจับมันจะดำเนี่ย
สวยงามมากครับ
ที่อยากมา
โอ้โหแล้วดูเลขครับ
โดนละ
เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับเลขอะไรสวยงามมาก3 หลักนะครับ
อ๋อพี่ยังไม่ได้แกะ พี่ยังไม่ได้เนี่ยก็ไว้อย่างนี้แหละยังไม่ได้
องค์นี้เล่นกำแพงครับตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
สวยสวย
อืม
สวยดีนะ
นี
15,000
่
ฮะ
อย่างสวยเลย
15,000
ประมาณเกือบหมื่นนะครับ
นะเฮีย
องค์นี้
จริงโอ้โหเขาปั๊มเหมือนมีชีวิตเลย
วันนี้จะพามาดู3เนื้อนะครับพอดีน้องยังไม่มีเนื้อ
เฮ้ย
นี่
เงินครับ
ของว่าสัก
นี่
เดี๋ยวพามาส่องนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีเนื้ออะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับ
น้ำหมูไหมจ๊ะ
มีคนดูอีกคน
อันนี้งานมัน
อุ้ยเลขสวยเลยว่ะ
ไอ้ลงนั่น TikTok
โอ้โหเลขเขาไม่น้อย
ไม่ได้ไลฟ์สด
อืม
เลขเขาไม่เยอะหรอกพี่วิทย์เอามา
ไลฟ์สดไม่ทัน
ไม่ใช่หลักหมื่นหลักร้อย
อันนี้เนื้อนวะนะครับ
เฮ้ย
สี่หลัก
กี่โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวรีบไป
ห้าหลัก
เออ
เนื้อนวะเป็น
ห้าหลัก
ไม่3หลักเหมือนกันนะครับ ส่วนมากน้องจะเน้น 3หลักนะครับ
รวมได้เท่าไหร่
ฮะ
รวมได้เท่าไหร่ รวมไม่ได้เลยเยอะจัง
สวยงามนะครับ
โอ้โหเยอะว่ะ
แล้วมาดู
เดี๋ยวมาดู
เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงตอนนี้ที่เล่นกันนะครับ
517
วิ
สวยสวย
คำว่าวิอยู่ทางซ้ายนะครับ
มา
นี่ แต่ว่ารุ่นนี้สวยจริงๆนะครับ ที่ออกมาใหม่เนี่ยพระมหาสุรศักดิ์นะครับ
เลขชัดว่ะ
เนี่ยปี 40
อัมพวานะครับ
เนี่ยองค์นี้ปี
อืม
สมุทร
โอ้โหลึกเลย
สงครามนะครับ
40 เออลึก
แบบเนี้ย
เนี่ยลึกที่สุด
วันนี้หวยออกพอดีน้องอาจจะมาเอามาบ่อยหน่อย เดี๋ยวรอกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวจะส่องให้
รุ่นหนึ่งเลยนะ
นี่พี่เทพได้ปะ
ดู
ไม่ได้
ชอบองค์นี้มากเลยครับ
ผมได้แค่นั้นแหละ
มีใครได้บ้างวะ
ลงยาเนี่ยครับ
เป้าได้ปะต้องถามเป้า
อะไร
สวยครับ อะไรครับ
เนี่ยได้ปะ
หลวงพ่ออะไร
แล้ว
หลวงพ่อเพี้ยน
เข้าไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่มีแล้ว
งานศพพี่วิทยานะ พ่อพี่วิทยา
น่าจะรุ่นโกอ่ะ
จำไม่ได้แล้ว
ตอนมาตอนโกเลิกเล่นแล้วผมได้กันอ่ะ
สวยด้วยนะ
เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ
สวยด้วยนะ
องค์นี้สวยงามมาก
เออ
และที่ว่า
ดูดีข้างหลัง
จะมีวิซ้ายที่ว่าเขาเล่นแพงวิซ้ายดาวใต้ศอกนะครับ
เออ ตอนนั้น 100 กว่าบาทเอง
เขาว่าแพงนะครับ
พ่อปรีชาบุญชูด้วย
องค์นี้นะครับวิซ้ายดาวใต้ศอกเดี๋ยวจะมาส่องว่าเป็นยังไงครับ
อืม
คำว่าวิจะอยู่ทางซ้ายนะครับ จะแพงกว่าเขาหน่อยแล้วก็จะมีดาวตรงใต้ศอก
หาเงินใส่ดีกว่านะหาเงิน เล่มเงินอ่ะ
เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับว่า
เนี่ย
ถ้าเป็นธรรมดา
เลขชัดเดี๋ยว
หืม
บล็อกธรรมดาวิจะอยู่แบบว่า
เรียกอะไรนะ
เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ
ระวัง
รอแป๊บหนึ่ง ดูภาพมันกันก่อนนะครับ พิมพ์นี้เราจะทำเป็นเหมือนแบบวัดหนังครับ พิมพ์วัดหนัง
เพราะอุดสีพึ่งใช่ไหมพี่
ไม่รู้พี่ยังไม่ได้ดูเลยกูยังไม่ได้แกะดูเลยมึงนั่นแหละดูเลยพี่ยังไม่ได้ก็อยู่ในกล่องนั่นแหละยังไม่เคยหยิบดู
ทรงเหมือนหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับใบเสมานะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับที่ว่าวิซ้ายนะครับ
พี่ยังไม่เคยส่องเลยนะน้องเนี่ยทุกองค์อ่ะยังไม่เคยมาส่อง
สีผึ้งสวย ภาพมันเดิมเหมือนนะภาพไม่ได้จับนะ
เออ
นี่ครับ
เราแบบรู้แบบว่ามันแท้แน่นอน
นี่วิจะอยู่ทางซ้ายนะครับนี่
เนี่ย
อืมอืม
เดิมๆเลย
อืมแล้วมีสีผึ้ง
เรียกว่าวิซ้ายนะครับ
สีผึ้งสีผึ้ง
ไม่ค่อยชัด
เหรอ เฮ้ยจริงดิ
ข้างล่าง
พี่ยังไม่ได้ดู
ได้
ถ่ายโชว์พี่
นี่ดาวใต้ศอก จะเล่นกำแพง
ขายโชว์ทำไมขายเลย
เฮ้ยถ่ายทำไม
นี่ครับเห็นดาวครับ
ถ่ายเมื่อไหร่ก็ได้ถ้ามึงไอ้นี่
อยู่ใต้ศอกนะครับ
มึงดูแล้วเมื่อไหร่ก็ได้
นี่วิซ้าย
เออ ผ่านมาตรฐานนะ
เออ
เมื่อไหร่ล่ะ
จะแพงหน่อยนะครับถ้าเป็นวิซ้ายดาวใต้ศอก
โอ้อันนี้แบบว่า สุดยอดเลยว่ะผิวแบบว่าไม่กล้าจับเลยอ่ะ
เอออย่าไปจับเลย
แค่นั้นน่ะดิ
ถ้าเป็นธรรมดาวิจะอยู่ทางขวานะคำว่าวิ
แกะดูได้เมย์จับห่วงมาดิจับห่วงมาดิเฮ้ยข้างหลังนี่ถุงทองพี่แกะเมื่อวานดูแล้วสวยด้วย
เดิมไง
เดี๋ยวมาส่องนะครับนี่
ไอ้ถุงทองถุงเงินข้างหลังอะความหมายดีไม่ใช่มันก็ดึงมันออกมาดิ
โอ้แต่ผมชอบลงยามาก สุดยอด ลงยาเหมือน
ไม่มีแฝน
ภาพมันลุ้งเลยนะ
หลวงพ่อโอดเลย ปีอะไรผมจำไม่ได้เนี่ย
ไม่ข้างหลังก็เป็นแบบว่า เรียกทรัพย์เรียกอะไร
เหรอ
นี่ครับโอ้โหสวยนะดูหน้าท่าน
หยิบมาเลยหยิบ
ไม่เคยเห็นเลยว่ารุ่นนี้ว่ะ
ห่วงมาดิ
สวยจริงอ่ะ
ช่วงนี้จะมีพระมาดูบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่า จะเป็นสมาคมแล้วตอนเช้าตอนนี้ วันนี้ลูกพี่ไม่ยังไม่ได้นี่ยังไม่ได้เปิดตลาดกันนะครับ มีตลาดอยู่
เงินทองรู้ทรัพย์
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
เออเออเออความหมายดี
นี่แล้วตรงนี้มี3เลข3หลักด้วย โอ้โหสวยงามมากเกือบจะ4 3ตัวนะครับ แน่นอนเลยองค์นี้ สุดยอด
200 ไป
ไอ้เหี้ยนี่แพร่มจริงๆเลย
ผิวสวยไอเมีย
<laughs> นี่ยังไม่ได้เคี้ยวกระท่อมนะครับถ้าผมเคี้ยวกระท่อมนะครับ ผมลิ้นผมจะพันกว่านี้
ต้องส่อง
ลูกน้องเจ็บไปลายนะ
นี่นะครับมีจุดด้วยนะครับที่บอกนะครับ
กระท่อม เบอร์เป็นกุญแจไปหมด
แล้วเบอร์อะไรพี่แต่เบอร์อะไร
โอ้โหลงยานี่สุดยอด
เบอร์9ป่ะ
สวยจริงๆนะดูเอกลักษณ์ครับนี่วัดหนังชัดๆครับ
โอ้ 8 อยู่1กับ7นะ8หลัง
พิมพ์วัดหนังแน่นอนครับแบบนี้
เบิ้ลหน้า
สวยงามจริงๆลงยานี่น่าจะไปไกลนะครับต่อไป
เบิ้ลหน้า หลังถ้า27นี่โอ้โห
คลิปนี้ก็ฝากพอแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าจะมีพระอะไรมาดูอีกนะครับ
โน่นหลวงพ่อเพี้ยนไม่ได้ไลฟ์เลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เออนั่นมันหลวงพ่อเพี้ยนมีอีกนี่เพียบเลยเนี่ย
เดี๋ยวประชุมเสร็จบอก
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหัวหน้าว่า